สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ จะพามาดูที่ต้นแหย่แย้อีกนะคะ ที่ย่าหนิงเลี้ยงไว้นะคะ มาดูค่ะ พญาแหย่แย้นะคะ ที่ย่าหนิงเลี้ยงไว้ มีอีกนะคะ เลี้ยงไว้ให้กับ FC ที่ต่างประเทศนะคะ ซื้อไว้แล้วค่ะ แต่ยังไม่เอากลับนะคะ ก็ให้ย่าเลี้ยงไว้ให้นะคะ ย่าก็เลี้ยงไว้ให้นะคะ เรามาดูค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เรามาดูกันนะคะ นี่นะคะ กำลังเริ่มออกดอกเลยค่ะ ซื้อไว้แล้วนะคะ ตอนนี้ดูแลรักษาให้นะคะ คือว่ายังเอากลับไปต่างประเทศไม่ได้นะคะ แล้วก็เจ้าของก็ยังไม่มาแต่ต่างประเทศเลยนะคะ ตอนนี้เจ้าของก็อยู่ที่ต่างประเทศนะคะ เห็นไหมคะ อยู่ประเทศออสเตรียนะคะ เจ้าของต้นนี้นะคะ ซื้อแล้วก็ให้ย่าเลี้ยงไว้ให้นะคะ ก็ออกดอกแล้วนะคะ ถ้าเจ้าของดูอยู่นะคะ นี่นะคะ ทั้งต้นใหญ่ทั้งออกดอกเลยนะคะ สวยมากมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ซื้อไว้นานแล้วนะคะ ก็เลยออกดอกสวยนะคะ ก็เลยงามมากเลยนะคะ นี่นะคะ ไม่ใช่เฉพาะต้นนี้นะคะ ที่ออกดอกนะคะ ออกดอกทุกต้นเลยค่ะ เพราะว่าฤดูออกดอกนะคะ แต่กล้วยไม้ก็ยังออกดอกนะคะ นี่นะคะ กล้วยไม้ที่ปลูกไว้นะคะ ก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ ฤดูนี้เป็นฤดูต้นกล้วยไม้นะคะ ต้นพญาแหย่แย้ออกดอกนะคะ ต้นกล้วยไม้นี้จะออกดอกสีอะไรนะคะ เรามาชมดู เป็นธรรมชาตินะคะ ต้นไม้ธรรมชาตินะคะ ที่อยู่ป่าอยู่เขา พอดีย่าไปหาเห็ดนะคะ ไปหาเห็ดก็หอมด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ต้นเล็กยังไม่เล็กขนาดนี้ยังไม่ออกดอกนะคะ ถ้าตัวนี้แล้วนะ อุ้ย นี่ ออกแล้วนะคะ โอ้โห เครือก็ขึ้นมาเลย เครือก็มาเกี้ยวเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ไม่ใช่เฉพาะออกดอกเฉยๆนะ ผู้บ่าวก็มาเกี่ยวพร้อมเด้อ นี่ผู้บ่าวเกี่ยวเจ้าแล้วนี่ ก็เสียวออกให้ก่อนเด้อ โอ้ย เจ้า นี่ มีแฟนมาเกี่ยวแล้วเด้อ นี่ อ้าว นี่นะคะ เห็นไหมคะ ดอกจะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะคะ หอมด้วยนะคะ ไม่ใช่สวยอย่างเดียวหอมด้วยค่ะ ชมดอกไม้ดอกพญาแย่ๆนะคะ นี่ต้นนี้ก็ นี่นะคะ ต้นนี้นะคะก็เจ้าของอยู่ประเทศออสเตรียนะคะ ซื้อแล้วก็ให้ย่าเลี้ยงไว้ให้นะคะ นี่นะคะ กระถางใหญ่ใส่แล้วนะคะ นี่ให้ใส่กระถางใหญ่ให้ก็ใส่แล้วนะคะ ตัวนี้ยังไม่ออกนะคะ เพราะว่าตัวนี้สงสัยอ่อนอยู่นะคะ ตัวนี้กระถางใหญ่มากนะคะ ตัวนี้นะคะ ต้นกระถางใหญ่นี้นะคะ ยังไม่ได้มีคน ซื้อนะกระถางใหญ่นี้นะคะ นี่ค่ะ ก็แพงอยู่นะคะ กระถางใหญ่นี้นะคะ ก็ปลูกนานแล้วเนาะ ค่ะ ก็ 2,000 บาทนะคะ กระถางใหญ่นี้นะคะ แต่ตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะคะ ไม่ใช่เฉพาะ ดอกสวยนะคะ ยังหอมด้วยนะคะ ตอนเย็นค่ำๆนะคะ จะส่งกลิ่นหอมหวนมากเลยนะคะ นี่ย่าหนิงปลูกไว้ที่ดินนะคะ นี่จะตัดกิ่งชำนะคะ ต้นนี้จะตัดกิ่งชำแล้วปลูกไว้นะคะ เห็นไหมคะ ตัดกิ่งชำแล้วปลูกไว้ก็ยังเป็นดอกนะคะ นี่ค่ะ อยู่ข้างหน้าด้านหน้าก็จะตัดกิ่งชำมาปลูกไว้เหมือนกันนะคะ ค่ะ พอเป็นดอกนะคะ ชอบกลิ่นหอมค่ะ ก็ชอบกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะสวยอย่างเดียวนะคะ ทั้งหอมด้วยนะคะ ดูสิ อย่างตอนนี้เนี่ยนี่คือดอกจูมนะคะ ยังไม่บานนะคะ อยู่ด้านหน้าบ้านย่าหนิงบานแล้วนะคะ ต้นใหญ่หน้าบ้าน บานสวยสะพรั่งเลยนะคะ ไปเราไปดูกันค่ะ ก็นี่ค่ะ ชมอีกแล้วนะคะ เพราะว่าอยู่หน้าบ้านนะคะ ก็เลยชมเช้าชมเย็นนะคะ ค่ำมาก็หอมนะคะ ค่ะ นั่งหอมนะคะดอมหอมดมกลิ่น หอมดมกลิ่น พญาแย่ๆแล้วก็ขึ้นไปกรีดยางนะคะ นี่นะคะหอมมากเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นจูมนะคะ ตอนเย็นนี้ก็จะเริ่มบานแล้วล่ะค่ะนี่ค่ะ ก็คงจะเริ่มบานแล้วนะคะ ต้นนี้ก็เป็นต้นกวักเงินนะคะ สวย ต้นกวักเงินก็สวยเลยนะคะ ถูกน้ำฝนแล้ว นี่ กำลังสวยๆเลยนะคะ ต้นกวักเงินที่เอามาจากลุงพลนะคะ พอดีวันนั้นลุงพลเอาต้นกวักเงินขึ้นรถนะคะย่าหนิงก็เคยขอเอาลุงพลก็เด็ดให้ย่าหนิงก็มาชำดูสิคะ ขึ้นสวยมากเลยเนาะ ค่ะปลูกง่ายย่าหนิงก็เอามาชำนะคะ ชำไว้ที่คุเดี๋ยวยังไม่ได้ซื้อกระถางใหญ่มาใส่เลย เดี๋ยวจะซื้อกระถางใหญ่แบบนี้มาใส่นะคะ ก็ชมนะคะ นั่งชมนั่งดมน้ำหอมอยู่ตรงนี้แหละค่ะ พญาแย่แย้ดอกหอมจังเลยนะคะ ใครไม่ได้กลิ่นไม่รู้นะว่าหอมกลิ่นยังไงนะคะ พอตัวนี้ร่วงนะคะ ตัวนี้ก็ บานนะคะ ตัวนี้ก็จะเริ่มบานนะคะ ค่ะตัวนี้ก็จูมพอตัวนี้ร่วงตัวนี้ก็บานต่อนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ดมกลิ่นอยู่ทุกวันเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เริ่มจะบานอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ร่วงไปตัวนี้บานใหม่นะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ดมกลิ่นหลายวันอยู่นะคะอุ้ย ตัวนี้ยิ่งสวยนี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ยิ่งสวยเลย ใหญ่เลย นี่ก็จูมอยู่นะคะ นี่ค่ะ ออกเยอะมากเลยนะคะ ออกทุกกิ่งทุกหง่าเลยนะคะ ตัวที่เป็นรวงลงมานี่ย่าก็จะวันพุธก่อนนะคะย่าจะเอาไปตัด ชำนะคะ จะเอาไปตัดชำนะคะ ชำที่ดินเลยนะคะชำที่ต้นดินเลยไม่ใส่กระถางนะคะ ปลูกไว้เป็นสวนดอกไม้หอมเลยนะคะ เป็นสวนแย่ๆหอมเลยนะคะ ดูสิคะ ตัวไหนเนาะยังไม่ให้โชคเดี๋ยวใกล้วันก่อนนะคะย่าถึงจะจุดธูปนะคะ ตอนนี้ก็ยัง อยู่ไกลอยู่นะคะใกล้ๆวัน ค่อยจุดธูป ดอก พญาแย้หรือว่าดอกไม้ อะไรก็ช่างนะคะจะหอมช่วงฤดูค่ำนะคะ พอค่ำแล้วนะคะก็จะส่งกลิ่นหอมมากเลยนะคะ เราก็นั่งนะคะนั่งอยู่ที่บ้านนี้แหละค่ะแล้วก็จะกลิ่นหอมหวนเข้าไปในบ้านเลยนะคะ ย่าเดินผ่านนะคะพอมีคนมาเขาเดินผ่านโอ้ยหอมดอกอะไร หอมจังเลยนะคะใช่นะคะหอมมากเลยนะคะ นี่ดูสิคะ ตัวนั้นบานตัวนี้ก็จูมอยู่นะคะพอตัวร่วงแล้วก็ตัวนี้ตอนเย็นนี้ก็ตัวนี้จะออกบานแล้วนะคะ ตัวนี้ก็เริ่มจะเป็นพรุ่งนี้นะคะพวก ตัวนี้ก็จะบานพรุ่งนี้เนาะค่ะแล้วตัวที่โรยไปก็คือโรยไปนะคะ ตัวที่บานก็ขึ้นมาใหม่อีกนะคะ ส่งกลิ่นหอมอีกนะคะ ทำให้หอมอยู่ทุกวันเลยนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ ติดตามย่าหนิงคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ